สวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าพระราหูย้ายแล้วเนี่ยจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีมังกรนะ วันที่ ห้า พฤษภาคมเนี่ย พระราหูเนี่ยจะย้ายจากราศี มีนไปอยู่ที่ราศีกุม จะอยู่ที่ราศีกุมเนี่ยเป็นระยะเวลา สิบแปด เดือน สิบแปด เดือนเนี้ย ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี แสดงว่าพระราหูคุณมีความอยู่ในบ้านเขาเอง มีความมั่นคงเกิดขึ้น อ่า เข้มแข็ง แข็งแรง แข็งแกร่งอะไรก็กันไป แต่ทีเนี้ยมังกรเนี่ยพระราหูคุณเรื่องอะไร เออ พระราหูคุณเป็นดาวเรือนการเงิน อืม การเงิน เอ่อกระดุมพระ คุณเนี่ย มาอยู่ในเรือนกระดุมพระ แสดงว่าเขาบอกว่าใน สิบแปด เดือนน่ะคุณเนี่ยจะมีความสุข อืม หรือมีความมั่นคงในเรื่องการเงินเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ หาเงินได้คล่อง ที่บอกหาเงินได้คล่องเพราะอะไรไหม พระราหูอะเรื่องของลมมีเงินเข้ามาไวอย่างเงี้ยนะ อ่ะ หรือ จะมีเงินเข้ามาแล้วก็ถูกหมุนออกไป เข้ามาไวก็ออกไปไวเหมือนกัน อยู่ที่การบริหารจัดการของแต่ละคนแล้วนะ ตอนนี้ สิบแปด เดือนนะอ่ะ ทีนี้เราก็มายกตัวอย่างกันเช่น อย่างคนที่พระราหูในพื้นชะตาเดิมดีอ่ะ นะเขียนพระราหูไว้อีกดวงหนึ่งให้เห็นว่าถ้าพื้นชะตาเดิมคุณพระราหูอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะ เป็นเกษตราธิบดีอ่ะ เป็นเกษตราธิบดี แล้วก็อายุคุณอีก ไม่รู้ว่าจะอายุเท่าไหร่กันเนี่ย ถ้า พระราหูคุณเป็นสี สีนี่คือดีนะ สีก็คือเหมือนเรื่องคุณความสุข มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น เรื่องของรายได้ก็ได้ เรื่องของ อืม ร่างกาย สุขภาพร่างกายแข็งแรงอ่ะ แล้วก็ตอนนี้พระราหูจรเป็นเกษตร อันนี้ถือว่าดีละ ดีปุ๊บเนี่ยนะคิดว่าบางคนเนี่ยจะสามารถเก็บเงินอยู่ก็ได้ หรือบริหารจัดการเรื่องของการเงินได้ดี เพราะว่าไม่ได้มีจุดเสียใช่ไหม ก็ไม่รู้ว่าคุณจะไปบริหารการเงินคุณยังไงเรื่องแบบไหนก็ว่ากันไป อ่ะ ทีนี้เราก็มาดูว่า ก่อนหน้านี้คุณทำอะไรไหม เอาเงินไปลงทุนอะไร บ้างหรือเปล่า ในเรื่องของ โลกออนไลน์ หรือไปลงทุนทำอะไร ในออนไลน์เองก็ได้ หรือไปลงทุนทำอะไรที่เป็นธุรกิจเกี่ยวกับ เอ่อ เกี่ยวข้องกับพระราหู เช่น บางคน อาจจะไปทำพวกร้านอาหารก็ได้นะ ร้านอาหารกลางคืนน่ะ เออ อย่างเงี้ย พอพระราหูย้ายปุ๊บ นะคิดว่าร้านอาหารคุณน่ะ จะทำให้เกิดเงินเกิดขึ้น แต่ทีนี้เกิดเงินแล้วเนี่ย คุณเองต้องบริหารจัดการให้ดีๆ เงินเนี่ยจะอยู่คุณนาน แต่ถ้าคุณประเภทแบบ อุ๊ย ร้านฉันดีขึ้น มีคนเข้ามาใช้ อุ๊ย เงินเข้ามาเยอะดีดี ใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยอะ ยังไงอะ เงินเนี่ยอาจจะไม่อยู่กับเรานานได้นะ มันจะเป็นลักษณะหมุนออกไปอ่ะ เข้ามือซ้าย ออกมือขวาก็ได้นะคะ ก็ดูกันดีๆนะ อันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟัง สำหรับคนที่ดาวพระราหูดี เดี๋ยว อีกกรณีหนึ่ง ใครที่ดาวพระราหู อ่า อยู่ในตำแหน่งที่ ไม่ ตำแหน่ง ไม่ดีอย่างเงี้ย เป็นตำแหน่งเสียเช่น ตรงเนี้ยที่ราศีพฤษภเนี่ย พระราหูคุณน่ะ ในพื้นเดิมใครเป็นนิด นิดคือต่ำต้อยนะ พระราหู นิด อ่า แล้วก็ อายุคุณเนี่ย พระราหูเป็นกาลี กาลีเนี่ยคือเสียเหมือนกัน แต่ จรเป็นเกษตร อ่ะ เราก็มาดูกัน นะก็มองว่าเป็นเรื่องของการเงินคุณใช่ไหม อ่า บางทีอ่ะ ก่อนหน้านี้เราก็มองก่อนว่าคุณ ทำอะไรไหม เออ ถ้าคุณทำอะไรเกี่ยวกับ เงินไปลงทุนอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ย พอพระราหูย้ายมาปุ๊บเนี่ย ถ้าลงทุนในทางที่ถูกนะ ต้องบอกก่อน ไม่ใช่ไปลงทุนในทางที่ผิดกฎหมายเงี้ย พอพระราหูย้ายเนี่ย มันก็จะส่งผลเหมือนกันว่าอาจจะไม่ได้เงินตรงนั้น หรือ ได้มาแล้วเนี่ย มันก็ไม่มีให้เก็บ มีแต่เรื่องออกไป รวมถึงเนี่ย พระราหูตำนิดเนี่ย พระราหูคุณเนี่ย เป็นนิดเนี่ย อยู่ตำแหน่งปุตตะ เห็นไหม ปุตตะมันหมายถึงบุตรบริวารคุณเนี่ย โปรเจกต์ต่างๆคุณเนี่ย เนี่ย มันจะมีเรื่องจุกจิก มีค่าใช้จ่ายนู่นค่าใช้จ่ายนี้เกิดขึ้นก็ได้นะ พอเวลาพระราหูย้ายมา แต่มันอาจจะมีเก็บเหลือบ้างนิดๆหน่อยๆ ทีนี้ถ้าเรารู้แล้วอะ เราเองก็ต้อง บริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดีๆ ทำบัญชีเนี่ยคุณจะได้เห็นเลย ว่ามีค่าใช้จ่ายจุกจิกไหม บางทีมันจะเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายของบุตรหลานบริวารคุณเองก็ได้เหมือนกันที่เงินต้องไป จ่ายออกไปอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แล้ว ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่ง ถ้าคุณเป็นคนที่ ทำอะไรเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาให้การเงินให้คนอื่นเขาอะ ถ้าคุณทำนะ เออ นะก็มองตรงนี้ว่ามันอาจจะเป็นลักษณะว่า ถ้าพระราหูย้ายปุ๊บ สิ่งที่คุณทำอะ อาจจะมีลูกค้าเข้ามาปรึกษาเรื่องการเงินคุณไหม ว่า เออ มาให้คุณบริหารการเงินให้ไหม เพราะน้ำว่ามันจะมีคนที่เขาเป็น อ่า เกี่ยวข้องกับ การแก้ไขปัญหาทางเงินให้คนอื่นหรือเปล่า เออ เช่น เออ คุณอาจจะไปกู้ ไปกู้ กู้แบงก์อะไรก็ได้อย่างเงี้ย เนี่ย นะคิดว่านะ อาจจะพอได้บ้างในเรื่องการกู้เงิน แต่อาจจะได้ไม่ได้เยอะ อาจไม่ได้ตามที่ เขาเรียกว่าเป้าหมายคุณตั้งไว้ก็ได้ สำหรับบางคนที่จะไปกู้เงินนะ อย่างคน แต่คนที่ทำเนี่ย พวก การให้กู้ยืมเงินอย่างเงี้ย อันนี้ก็ถือว่ามันเป็นการแก้เคล็ดอยู่แล้ว แต่ถ้าใครจะไป ยืมเงินคนอื่นเนี่ย ระมัดระวังนิดนึง อย่าไปกู้เงินนอกระบบ ถ้าเราไม่ไหวจริงๆ เราลองกลับมาดูค่าใช้จ่ายเราก่อนไหมว่า เฮ้ย อะไรบ้างที่เราสามารถตัดได้ แต่ก็อีกนั่นแหละ เพราะว่าอะไรเรื่องของการเงิน มันก็มีหลาย มันก็ต้องไปดูว่าบริบทแต่ละคนน่ะมันแตกต่างกันนะ อย่าลืมนะ คนรวยเนี่ย บางคนเขาอาจจะไม่เดือดร้อนเรื่องการเงิน แต่คนที่ ฐานะปานกลางอ่ะ มันก็จะมีบางครอบครัวที่เดือดร้อนเรื่องการเงิน และยิ่งคนหาเช้ากินค่ำอ่ะ บางทีอ่ะ ค่ารายได้แต่ละวันบางทีไม่พอกับค่าใช้จ่ายจริงๆนะ ถึงบอกว่ามันยังมีบริบทอย่างอื่นเนี่ยแตกต่างกันไปนะคะ ก็ต้องไปปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ของแต่ละคนนะ อ่ะ ทีนี้ เราก็รู้ว่าตอนที่พระราหูย้ายมาอยู่ที่ราศีกุมเนี่ย พระเสาร์ยังไม่ไป อ่ะ วันที่ ห้าถึงสิบเก้า พฤษภาคมเนี่ย ดาวสองดวงเนี่ย เขาจะโคจรสัมพันธ์ถึงกัน ทีนี้โคจรสัมพันธ์ถึงกันเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร อ่า เขาเรียกว่า เป็นคู่มิตรใหญ่ คู่มิตรใหญ่เขาเรียก หรือเป็นคู่โชคลาภก็ได้นะ ทีนี้ เราก็มาดูกันว่า ช่วง สิบห้า วันของแต่ละคนเป็นเรื่องอะไร กระดุมพระ สัมพันธ์กับตัวคุณเอง แสดงว่าบางคนเนี่ยนะ นะคิดว่า จะมีเงิน เข้าหาตัวเอง หรือมีสถานการณ์ที่จะทำให้คุณได้เงิน หรือบางคนจะเก็บเงินอยู่มากน้อยแตกต่างกันไปนะคะ อ่า หรือบางคนเนี่ย ใครขอเงินอะไรอยู่ บางทีก็อาจจะมีเกณฑ์คนที่ไปกู้เงิน ก็อาจจะมีเกณฑ์ได้เงินกู้ตรงนี้ก็ได้นะ หรือ ไม่รู้ว่ากู้ใคร หรือถ้าใครเดือดร้อนหมุนเงินไม่ทันนะ คิดว่าคุณอาจจะได้เพื่อนคุณเอง หรือ ใครก็ได้ ช่วยเหลือคุณในเรื่องการเงิน อันนี้ก็ต้องดูตามสถานการณ์ของแต่ละคนนะคะ ในช่วง สิบห้า วันเนาะ ก็สำหรับ สำหรับชาวราศีมังกรเนี่ย ในเดือนพฤษภาคมเนี่ย มีดาวใหญ่ๆ ซึ่งย้ายสามดวงแล้วใช่ไหมคะ นั่นบอกว่า เอ่อ สิ่งที่ย้ายเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ยจะดีมากดีน้อย หรือประสบความสำเร็จมากประสบความสำเร็จน้อยเนี่ยอยู่ที่พื้นชะตาเดิมของแต่ละคนนะ แล้วก็มีรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆที่ต้องเป็นองค์ประกอบตรงนั้นด้วย ไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ย ก็ขอให้ทุกคนเนี่ย ยึดถึงในเรื่องของ ความดีงามบุญกุศลเนี่ยนะคิดว่าสิ่งเนี้ยจะช่วยทุกคนเนี่ยพ้นจากปัญหาต่างๆได้นะคะ ก็คลิปนี้มีไว้แค่นี้นะ แล้วเจอคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่มาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีมีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ